อุ้ย
ไหวไหมครับไหวอู้ ริกโตกุเซมัส คัมสมิดายากิโซบะ และนี่คือการแข่งขันหาสุดยอดแห่งสายน้ำ ใครจะเป็นคนคว้าแชมป์รายการนี้ไป ไปดูกันเลย ผู้เข้าแข่งขันคนแรกพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
เสียงเหมือนไม่ค่อยพร้อมนะครับ คุณ หิวน้ำไหมวันนี้
แข็งมาก
ของรางวัลใหญ่รอคุณอยู่นะครับ
โอ้จริงเหรอ
ไปถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ แก้วที่หนึ่งนะฮะแก้วที่หนึ่ง
อุ้ย หิวโตอ่ะ
อุ้ยหมดอย่างเร็วไวแก้วที่หนึ่ง
อุ้ย อุ้ย
แก้วที่หนึ่งไปแล้ว
แก้วที่หนึ่งไปแล้ว
โห
แก้วที่สามมาอย่างต่ออย่างรวดเร็ว
โห โห
โหตอนนี้เพิ่งสิบสี่วิ
น่าน่าจะคอแห้ง น่าจะคอแห้งจริง
ผู้เข้าแข่งขันคนนี้น่าจะหิวน้ำทางบ้านไม่ได้กินน้ำหรอกครับวันนี้ เสียงแปลกๆนะครับเสียงแปลกๆ
ยังแห้งอยู่ยังแห้งอยู่
เรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ผ่านไป ห้าแก้วแล้วครับ
เฮ้ยเลียเลียอย่าเลียด้วยนะเลียนะเลียนะ
เออ
ครับเราจะอุตส่าห์นี้แล้วนะครับ
อุ้ย
โอ้ยอย่างเร็วไวนะครับโอ้โหคนนี้
หิวโซ
สุขภาพดี
เฮ้ยสำลักเหรอ
วันนี้สุขภาพดีปกติเขากินอยู่กันวันละแปดแก้วแต่ของเรากิ้นสามสิบแก้ว
โอ โอ้
ไปกันใหญ่แล้วสิบแก้วแก้วที่สิบเอ็ด
โอ้ยโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
มาครึ่งทางแล้วนะครับครึ่งทางแล้วของรางวัลใหญ่รอคุณอยู่นะครับไม่ไหวอ้วกได้นะครับไม่ไหวอ้วกได้
อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ดูท่าน่าจะหิวน้ำ
อุ้ย
อุ้ย
เอาจมูกระวังนะครับระวัง
เฮ้ย
ระวังนะครับ
แล้วอย่างนี้ไหวหรือเปล่า
อย่างนี้คุณจะไปไหวหรือเปล่าคุณจะได้ของรางวัลไหมแต่จมูกเวลาเดินยังเดินอยู่นะครับเวลายังเดินอยู่นะครับผมบอกแค่นั้น
ก็คือต้องกินให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ต้องกินให้หมดครับต้องกินให้หมด ตอนนี้ครึ่งทางแล้วโอ้ยเลยโอ้ยเร็วมากนะครับตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคุณเข้าร่วมรายการนี้แล้วคุณถอนตัวไม่ได้ครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับคุณไป
สองนาทีสี่สิบวิแล้วครับผม
โอ้โหอย่างนี้ โอ้
เป็นไม่ได้ละมั้งเราส่งราชา
คุณจะเป็นสุดยอดแห่งสายน้ำหรือเปล่า
โอ้
แก้วที่สิบห้า
โอ้โห เริ่ม slow ครับตอนนี้ slow นิ่งไปแล้วครับนิ่ง
เฮ้ย
มาครึ่งทางแล้วจะไปต่อ
ไปแล้ว
ยังไม่หมด
นิ่งไป
หรือเปล่า
แก้วนะครับนี่ยังไม่หมดแก้วนะครับนี่
แล้ว ไปครับผู้เข้าแข่งขันจากจีน ไหวไหมฮะ
หนึ่งในสิบหกละ
ครับ
ยี่สิบแก้วคุณสู้เลยครับ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ผู้แข่งขันคนนี้ไม่ไหวแล้ว
สถิติอยู่ที่อยู่ที่สิบหกแก้ว
สถิติอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้สถิติอยู่ที่สิบหกแก้วแล้วผู้เข้าแข่งขันจากจีนตกรอบไป
ที่สามนาทียี่สิบสี่วินะครับ
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป มาจากประเทศอะไรครับ
ประเทศไทยครับ
วันนี้คุณหิวน้ำไหม
ก็หิวมากครับคอแห้งเลยครับ
อุ้ย คุณนึกถึงครอบครัวคุณไว้นะว่า ทางบ้านเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ เพื่อ
ผมต้องชนะเลยฮะ
ถ้าคุณชนะคุณได้รางวัลใหญ่ไปเลย โอเคไหมฮะ
ใช่ผมต้องชนะเพื่อปลดหนี้ที่บ้านเลยครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เราพร้อมแล้วเริ่มได้ จับเวลาเลยฮะ
เอาแล้วครับผม เริ่มที่แก้วที่หนึ่งอุ้ยอุ้ย
แก้วแรก แก้วที่หนึ่งยังชิวๆนะ
ดูดด้วยดูดอุ้ย
โอ้โห
หมดไปแล้วหนึ่งแก้วนี
จบจ่บจบ
ลืมลืมบอกทางบ้านนะครับขอขอโทษจริงๆนะครับขอเปลี่ยนกติกาเป็นเหลือยี่สิบแก้วจากต้นคลิปสามสิบแก้วเพราะมันเยอะจริงๆแก้วมันค่อนข้างใหญ่
เอาละครับจังหวะนี้
มันเยอะจริง
คุณบอมจากประเทศไทย
ดูจากหน้าผม
เฮ้ยเอาเฮ้ยเริ่มใส่หัวทำไมมีอาการแล้วครับ
เริ่มท้อ คิดถึง คิดถึงที่บ้านไว้มันเป็นยังไง
ที่บ้านที่บ้านปลดหนี้ปลดหนี้
คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้
กินน้ำเพื่อปลดหนี้อุ้ย
ทำเฮ้ยมือ
โอ้โห
อุ้ย
สั่นมือ
เริ่มช้าแล้วเพิ่งสามสี่สามแก้วนะครับ
มือสั่นแล้ว
คุณไหวไหมเนี่ยครับ
อุ้ย
กินครับกินครับ
ไหวไหม
ไหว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 
กินครับได้ครับ
คุณรอไปเกือบห้าสิบวิแล้วนะครับจังหวะนี้เอ้า
โอ้ยมีการพุ่งกันเกิดขึ้น เพิ่งสี่แก้วเองนะครับ
โอ้มันจะไหวไหมนี่ปลดหนี้ได้ไหมนี่
ไหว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 
เฮ้ย
อุ้ย
แม่ง
ยังสู้นะยังสู้
เท่ากับว่าเมื่อกี้นับไหมครับแก้วเมื่อกี้ต้องเติมเพิ่มไหมครับนี่เขาพ่นไปหมดแก้วเลย
ไม่เป็นไรครับเขาอ้วกหรือว่าเข้าปากไปแล้วครับ
ไม่เป็นอาได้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 
ต่อเนื่องไปเลยนะตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับคุณไป
หนึ่งนาทียี่สิบวิแล้วครับผมคุณบอม
โอ้โห คนเมื่อกี้เขาทำไว้กี่นาทีนะน่าจะสามนาที
ประมาณสามนาทียี่สิบกว่าวิครับผม
โอ้โหแต่เขากินไม่หมดนะครับถือว่าเขาแพ้ไปแล้ว
เขาตัดไปได้แค่สิบหกแก้วเองนะครับคนเมื่อกี้
โอ้โห
คุณต้องมากกว่าสิบหกนะครับคุณถึงจะเป็นแชมป์
เริ่มช้าเริ่มช้าแล้ว
ถ้าคุณจะเป็นแชมป์คุณต้อง กินให้หมดนะฮะ
ถูก
เริ่มไหลแล้ว
ก็อาจจะท้ายแรงก็ได้
อ๋อท้ายแรง
อ่า
ท้ายพายุ
อุ้ย
อุ้ย ไหวไหมฮะ
ไปพายุ
ไหวไหมฮะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ้โหแรงดีไม่มีตก ไหวไหมฮะ
ยังยังยังไหวยังไหวโอ้โห โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อดได้ปลดหนี้แล้วเนี่ยมึง
ไหวไหมฮะ
ไม่ได้ปลดหนี้
อันนี้ไม่
ปุ๋ยขยันแต่น้องคนนี้ไม่ขยันนะครับ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวครับเราไม่ได้สปอนเซอร์เรานะครับ ไหวไหมฮะ
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
โอ้
โอ้
ยกินไปได้กี่แก้วเองครับ
โอ้จะเวลาแล้วครับ
เดี๋ยวนับนับเวลาหน่อยครับนับเวลาเดี๋ยว
สองนาทียี่สิบแปดวิ
ตอนนี้สองนาทียี่สิบแปดวิผู้เข้าแข่งขันของเราบอกว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้เขาทำไปได้กี่แก้วครับคุณไป
สองสี่หกเจ็ดเจ็ดแก้วครึ่ง
โอ้โห ผู้เข้าแข่งขันจากประเทศไทยตกรอบไปดูผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
ตกรอบ
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป มาจากประเทศอะไรครับ
โอ้ย
อ่าเกาหลีใช่ไหมฮะ
เย้
ผู้เข้าแข่งขันสองคนเมื่อกี้เขากินไม่หมดเลยสักแบบว่าไม่ถึงยี่สิบแก้วอ่ะคุณคิดว่าคุณจะไหวไหม
ผมน่าจะต้องเพิ่มแก้วมากกว่านี้ครับ
คุณพูดดังๆหน่อยไหมครับทางบ้านเขาไม่ได้ยินเนี่ย
ต้องเพิ่มแก้วมากกว่านี้ครับไม่พอผมอ่ะ
อุ้ย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย จับเวลาเลยฮะ
จับครับ
โอ้โหคนนี้คนนี้เขาขึ้นชื่อนะเรื่องหมดแก้วหมดแก้วเนี่ยคนนี้เขาขึ้นชื่อ
ยกสดแล้ว
เนี่ยแหละคนนี้ได้เวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
speed มาไวฮะ speed มาไวฮะ
โอ้คนนี้ต้นดีนะฮะต้นดี ต้นดีนะฮะ
โอ้สิบห้าวิไปแล้วสามแก้ว
โอ้โหเวลาดีนะครับโอ้โหรวดเร็วมาก ถ้าเขากินหมดเขาเป็นแชมป์เลยนะฮะวันนี้แล้วได้รางวัลโบนัส
อุ้ยมาแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆครับคนนี้
speed ไม่ตกเลยครับคนนี้ speed ไม่ตกเลย
คนนี้เขาแรงดีไปแล้ว
โอ้ปากสั่นปากเริ่มสั่นปากเริ่มสั่นแล้วทุกคนนะฮะ
เริ่มนิ่งแล้วครับเริ่มนิ่ง
ปากเริ่มเริ่มนิ่งครับเริ่มนิ่ง
เริ่มนิ่ง
เริ่มนิ่งแล้ว
รู้สึกไงครับ โอเค เป็นงั้นไป
เอาฮะ ปากเริ่มสั่นนิดหน่อยฮะ
ไปแล้ว เริ่มเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ลูกกระเดือกเริ่มสั่นแล้ว
โอ้โห
เริ่มเหมือนจะสั่นปากสั่นนะปากสั่นทุกคน
ผู้เข้าแข่งขันจากเกาหลีจะทำได้หรือไม่
ปากเริ่มสั่นแล้วฮะทุกคน
ไหวไหมฮะไหวไหมฮะ
ไหวครับไหว
ยังไหวอยู่นะฮะยังไหวอยู่
ไปครับอุ้ย เอาแล้ว
สู้ไหมครับสู้ไหมครับ สู้ภาษาเกาหลีแล้วฮะ
ไม่รู้
ไปแล้วไปต่อ
เริ่มจิบแล้ว เริ่มจิบ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เริ่มจิบแล้วทุกคนนะฮะมือเริ่มสั่นปากเริ่มสั่นนะทุกคน ไม่รู้เป็นไร
รางวัลโบนัสคุณจะคว้าไปได้หรือไม่
เอาละ
ไหวไหมครับไหวอู้ ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับโบกมือ bye bye อะไรแล้ว ไหวไหมครับ ไม่ไหวแล้ว อดได้รางวัลโบนัสไป ครับผมตอนแรกก็จะกินกันแค่สามคนแต่ทีนี้พวกมันทำไม่ไหวกันสักคนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงสนามเอง
มันเก่งไงมันโชว์เก่ง
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยว
พูดเยอะพูดเยอะ
เดี๋ยวรู้
รู้เรื่อง
มันไม่มีใครกินหมดอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้หมดเพื่อทุกคนเพื่อแฟนคลับ
มันรู้เยอะไงมันเก่งเกินไปแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวผมพิธีกรเองมันเล่นฮะคน
ดูดิดูคนเก่งดิ
จ้า
มาฮะ
สาม
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับเฮ้ย
สาม
พร้อมแล้วครับ
เอาไปสามสอง
ครับ หนึ่งนะครับ
หนึ่งจับเวลา
เวลาเริ่มเริ่มนะฮะเอาละเริ่มแกหนึ่งมา
กินแล้วนะครับ
speed เริ่มเร่งมาแล้วฮะตอน่นี้โอ้โห
เอาละครับผมนี แรงๆเหมือนผมเลยครับจังหวะนี้
โอ้โห
คล้ายๆผมเลย
มาแรงนะ มาแรงครับคนนี้มาแรง
speed ไม่ลดครับเนี่ย
เขาบอกให้กินหมดแก้วนะไอ้หมดแก้วยี่สิบแก้วนะฮะทุกคน
ถูก
จะหมดไหมนะฮะดวนโอ้โหมาแล้วฮะ
อุ้ย ไอ้พวกประมาณประมาณเจ็ดแก้วแรกก็อย่างเงี้ยแหละ
สามแก้วฮะ สามแก้วฮะ speed เริ่มหมด
อ้าว
ช้าแล้ว
อ้าว
speed เริ่มหมดฮะ
อ้าวว่าไงครับญี่ปุ่น
ดูฮะ ไหวไหมเอาไหวไม่ไหว
แล้วลั่นวาจาไปแล้วด้วย
ขอบคุณมากครับ
ฮะ
เฮ้ยอย่าพึ่งสิครับทำต่อ
อะไรอะไรอะไร นี่ครับนี่ครับ เริ่มสั่นนิดหน่อย
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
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 เอาละ
กินแล้วครับ
เฮ้ย
เออ
เอาละไม่ยอมมาคนนี้
จังหวะนี้นะครับ
เพื่อชาติญี่ปุ่นนะฮะ
ไกลหนึ่งนาทีแล้วนะฮะ
อืมอืม
เพื่อชาติญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โอ้โหพุทธญี่ปุ่น
เขาเต็มที่
อืม
เริ่มช้าเริ่มจับทองทุกคน
หนึ่งนาทีสิบวิฮะ
ยังไม่ได้ครับยังครับคุณโอ้โหคุณยังโหลอยู่นะครับตอนนี้
อ่ะ โอ้
คุณถ่ายนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรครับคือ
เฮ้ย
คุณถ่ายนะครับ
อะไรครับ คืออะไรครับ
ขอรันเวย์แล้วอ่ะ
เอาละฮะจะหมดแล้วไหมฮะเขาจะกินน้ำหรือน้ำลายนะฮะ
เอาแล้วครับ
ตัวกัน
อืมอืม
อืมต้องถอยห่างหน่อยฮะ
อืม
เอาละครับเฮ้ยเฮ้ย
อื
เฮ้ยไปไหนครับไปไหนครับ
มยังไหวยังไหวยังไหว
ขอบคุณมากครับ
ยังยังยังไหวครับยังไหว
เฮ้ย เอาละ
เป็นสัญชาติญี่ปุ่นผมเชื่อว่าคุณไหวเออแดกไปเถอะ
กินแล้วนะครับ
เอาละฮะ
อือหืออือหือ
เอาละ
อุ้ยวันนี้ผมว่าน่าจะหมดนะครับ
หกเยอะนะครับหกเยอะนะ
โอ้โห เอาละ
ส่วนใหญ่ลงคอนะครับไม่ค่อยลง
ใหญ่นะทุกคน
อืมอืมอืมหันกลับมาหันกลับมาครับกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อืมไปแล้วสองนาทีฮะ
เฮ้ย
ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดแก้วนะฮะสำหรับผู้แข่งขัน ไหวไหมครับ
อืม
ไหวไหมครับต่อครับต่อ
ยังได้ต่อครับยังได้ต่อยังได้ต่ออุ้ย
ยังอีกยังอีกยังอีกผมสิบหกแก้วนะฮะ
ฮะใช่เหรอ
ครับ
อุ้ยสิบหกว่ะเช่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ไปครับไปครับไปครับ
ขยันถามเลย
เป็นครับ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยครับเอาละ
ยังได้อยู่ไหมครับยังได้อยู่
ดูทรงเหมือนจะได้อีกนะฮะ
ยังได้อีก
เอ้า
อ่ะ เออ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ไอ้ตอนนั้นเราจะคุณคิดว่าคุณจะไปต่อไหม
ต่อครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไหวฮะ
ตอนนี้สามนาทีสิบห้าวิฮะ
กินแล้วนะครับ
เฮ้ย
เอ้ย
เอาละ
โอ้
โอ้โหแรงไม่หยุดแรงไม่หยุด แรงไม่หยุดโอ้โห
อุ้ย
อย่าลืมกดติดตามนะฮะ
พี่ชายผมของจริง
อือ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยผมนี่เสียวเลยครับจังหวะเมื่อกี้อะ
เกินไปไหม
เกิดปุยมุ้ย
เอาละ
เอ้ย ติงติงติง
คุณรู้สึกไงครับ
ติงโตพ่นน้ำติงโตติงโตพ่นน้ำ
คุณรู้สึกว่าไงครับ
โอ้
เขาพูดเลยนะครับว่าเขาพูดไงครับคำตอบได้แล้วครับผมถามว่ารู้สึกไง
ลงไปครับ
ยังได้ครับ
อุ้ย
ยังได้
โคตรสุดอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยพี่ชายผมของจริง
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเกินปุยมุ้ย
เขาเอาหมดของจริงฮะ
อุ้ย
อุ้ยเอาละฮะโอ้ยครับ
โอ้โห
อย่าลืมนะฮะกดไลค์รัวๆเลยฮะทุกคน เพื่อโอ้ยเฮ้ย
เอ้ยจอดเด็ดจอดเด็ดเอ้ยเอ้ย
คุณรู้สึกไงครับ
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
นี่คือคำตอบนะทุกคนโอ้คำตอบของ ท่านแข่งขันไอ้ท่านแข่งขัน
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไหวครับเฮ้ยเฮ้ยของจริง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ดี
ห้านาทีฮะ
เฮ้ย โอ้ย ยังไหวฮะยังไหวอยู่
โอ้โห
แกแกอ้วกไว้เนี่ย ไปไงคำตอบเราไหวไหมครับ
รอคำตอบอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
โอ้ ที่เอามาเมื่อกี้สองแก้วเลยนะ ไอ้เหี้ย ไหวไหมครับทุกคนไหวไหมครับ
ไหว
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ตอนนี้คุณจะกว่าคุณจะล้มแชมป์ได้แล้วครับอีกสี่แก้วท้าย
อีกแล้ว อุ้ยทำลายสถิติได้ไหมครับมาดูกัน
หกนาทียี่สิบวิฮะ
ไหวไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
คุณไหวไหมครับ
อุ้ย
โอ้ของจริง
แก้วที่สิบเจ็ด้
โอ ย
แก้วที่สิบเจ็ดเรียบร้อย
เกินไปไหม
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เอ้ย โอ้ย
สิบแปดแล้วครับผม
โอ้ยไปครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ขอบคุณมากครับ
โทนเสียงเริ่มเปลี่ยน
ไหวไหมครับ
ใส่ชุ่มคออย่างเงี้ย
เออ
พูดเดี๋ยว
เออ
ทุกคนเคยเห็นว่าเคยเห็นสิงโตที่สิงคโปร์ไหมครับที่บนน้ำอ่ะนี่ครับ
แต่จะหมดหรือไม่สองแก้วท้าย
สองแก้วครับเพื่อ เพื่อช่องของเรา ทุกคนอย่าลืมฮะกดไลค์กดติดตามด้วยฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองแก้วครับ
ไม่ได้
เฮ้ย
อุ้ยสองแก้ว
อุ้ย
มาครับ มาครับ
หัวมากเลยครับจังหวะนี้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย ท้าย
แก้วท้าย
หมดแก้ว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 เอ้
แก้วท้ายทุกคน หมดแก้ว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 เอ
นะครับ
ย
้ยเอาละ
เอาไง อุ้ย
อุ้ย อุ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยน้ำไหลลงคอหมดเลย
แล้ว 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 หมดโอ
โอ้โห้
ย
ขอเสียงตบมือเลยครับโอ้ สุดยอดจริงไหมครับ
เฮ้ย
รู้สึก
เฮ้ย
รู้สึกเป็นไงครับ โอ้โห
ปิดคลิปแล้วครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปรับชมของเราใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราใครมี
โอ้ อย่าเพิ่งตัดดีกว่าเดี๋ยวเชิญชม
โอ้ชมกันนะ
ชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับจังหวะนี้
โอ้โห
มาแล้วครับ คุณชนะใช่ไหมเนี่ย
ชนะชนะชนะ
เย้ รางวัลของเขาคือ
รับรางวัลใหญ่ไปแล้วครับ
เสียงตบมือ
เอ้ย
นี่
เอาละครับ อ่า
ปิดคลิปแล้วครับ
ก็ทุกคนครับอย่าลืมให้โอกาสช่องน้องใหม่อย่างเราลองดูกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็
ใช่ครับ อย่าลืมกดไลค์
ตามนั้น กดแชร์
แชร์กด subscribe ให้เรานะครับ
ถูกต้อง
กดกระดิ่งกิ๊งๆโอ้โห
ได้ยินเสียงฉันไหม
เพื่อน เข้าแกผมไม่ไหวแล้วฮะ ขอปิดคลิปครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
ครับ